สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวการ์ด Capture เอ้ย อะไรวะ Capture Card เหี้ย นี่ สภาพกล่องตอนส่ง อะไรของเขาวะ สภาพแบบ เหมือนไปบุกสงครามมา มาแกะกันเลยดีกว่า มีมือเดียวด้วย โอเค เราจะเริ่มมาแกะกันเลย
I understand perfectly.
จังหวะนี้แอปส้มต้องเข้าแล้วนะครับ ผมขอร้องครับแอปส้ม มันบอกว่า สี่ เค หกสิบ frame rate Full เอช ดี หกสิบ frame rate และดู ไม่มี หกสิบ frame rate มาให้ด้วย เจริญ ไหนโฟกัสไหม โอเค เอช ดี เอ็ม ไอ in out อันนี้ต่อกับมอนิเตอร์นะครับ อันนี้ จากโทรศัพท์หรืออะไรก็ได้ขึ้นคอมครับ โอเค usb อ่ะเสียบ อ้าวไหนวะ อ๋อ อืม โอเค รู้เรื่อง โอเค ไม่มีไฟอะไรขึ้นเลย โอเค เดี๋ยวไปเอาสาย เอช ดี เอ็ม ไอ มาก่อน นี่เลย ขโมยสาย Xbox มาแม่งเลย ไหนดูสิ Line in โอเค อันนี้ก็ต่อเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวอีกด้านหนึ่ง เราก็ต้องมาต่อกับ อ่ะ เราก็ต้องมาต่อกับ ทุย สาย Lightning to เอช ดี เอ็ม ไอ นะฮะ มันจะเป็นประมาณนี้ ไม่ประมาณนี้เราก็คลิปที่แล้วที่รีวิวไปให้แล้ว นี่ตัว i อยู่นี่ เข้าไปดูเลยฮะ นี่ก็ต่อ โอ้ย ไหนวะ ชืบ อ่า สุดยอด ทีนี้ก็เหลือแต่ต่อโทรศัพท์ อ้าว ลืมไปกูอัดคลิปอยู่ โอเค ตอนนี้ก็ได้ทำการขโมยแผ่นน้องมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ไหนดูซิ วิธีต่อ เออ ต้องมี โอ บี เอส ด้วยนะฮะ ไม่งั้นทำไม่ได้ ผมใช้ โอ บี เอส ไม่รู้โปรแกรมอื่นได้เปล่า อ่ะ ต่อสิครับ เออ โอเคได้ละ เข้าไหม ขึ้นไฟไหมเนี่ย ไม่ขึ้นอะไรเลย ต่อเข้าหรือเปล่า อ่า นี่ไง usb วิดีโอ เชดเค เย้ตั้งค่าวิดีโอก่อน อ้าว ไม่ใช่ดิ เชดมาแล้วว่ะ มาแล้วมาแล้ว โคตรเท่ โหมดสตูดิโอออก ยีดยีดอย่างเท่เลย โอ้โห เกมเดิมครับรีวิวแมตช์อารีนา ดูดิว่ามันจะได้ไหม ไหนดูดิ เนี่ยแหละครับพวกสตรีมเมอร์ทั้งหลายอ่ะที่ทำอ่ะเขาจะมีพวก อ่าถ้าคนใช้ iOS นะ เอ่อ มันก็จะมีประมาณนี้ Lightning to เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ Capture Card แค่นี้เอง แล้วก็ใส่ เอช ดี เอ็ม ไอ ด้วยร้อยกว่าบาท แต่ว่าอันนี้แพงหน่อยนะ เพราะว่ามันเป็นของ Xbox มันก็เลยแพงหน่อย นี่แหละสตรีมเมอร์มีแค่นี้ จริงๆ มือใหม่มีแค่นี้จริงๆ แล้วก็เล่นไป เล่น เออ ปึ๊บปึ๊บ และไอ้นี่ต้องเป็นของแท้เท่านั้นนะสำหรับ iOS ไม่งั้นมันจะไม่ลื่นแล้วก็ไม่ smooth นะฮะ หรือถ้าใครทนได้ก็จัดเลยฮะ แบบว่าทนการกระตุกได้ก็จัดของปลอมไปเลยครับผมผมผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับ คนที่ คนที่ชอบจัดของปลอมแล้วมันแบบว่า เออ มันไม่กระตุก แล้วก็ต้องซื้อหลายอันมาเพื่อแบบว่า อยากได้ที่มันดีๆอ่ะ คือซื้อของแท้ไปเลยดีกว่าจริงๆ ซื้อของแท้มันจบๆไปเลย เก็บตังค์ซื้อแป๊บเดียวครับ ไหนมาสิ โคตรลื่น โอ้ สตรีมเกมไม่มีปัญหาอย่างนี้ ไม่มีปัญหาเลย อ่ะ ให้ดูความ delay หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ นิดเดียว นิดเดียวจริงๆ เกือบจะไม่ delay ไหนรับของรางวัล เนี่ย ดูดิ นิดเดียวจริงๆ อาจจะช้าหน่อยแต่มันก็ มันก็ได้อ่ะ มาแล้ว มา จัดไปนั่นน่ะ ปื๊ด ตึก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  เฮ้ย ลื่นอยู่นะเอาจริงอ่ะ มันก็พอเล่นได้อยู่นะ ลื่นเลยแหละ เห็นไหม เห็นภาพไหม แบบมันลื่นเลยอ่ะ ไหนยิงสิ อ้าวหายไปไหนวะ เฮ้ย โดนล็อก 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 ยิง โป้ง headshot ตั้งก่อน ตั้งไอ้นี้ก่อน ตั้งป้อมก่อน โอ้ย มือมือเดียวเล่นลำบากเนาะ มาแล้ว เพื่อนมาแล้ว อืม โดนไป smooth ไหมล่ะ ลอง ลองพิจารณา พิจารณาญาณดูเองนะฮะ ลองพิจารณาดูเองนะครับว่ามัน smooth หรือว่ายังไงดี อ่ะ เรามาถึงข้อสุดท้ายกันแล้ว คือ มันร้อนไหม อันนี้ เอช ดี เอ็ม ไอ Lightning to เอช ดี เอ็ม ไอ อุ่น ไม่ร้อนเลย อุ่น ไอตัวนี้ อุ่นก็ช็อต ร้อนไหม ร้อน แต่ไม่ร้อนมาก แบบร้อนปกติอ่ะ มันทำได้ขนาดนี้ก็สุดแล้วนะ เล่น เล่นได้ทั้งวันเลย เล่นได้เป็นชั่วโมงเลย แต่ไม่แนะนำว่าให้เล่นทั้งวันทั้งคืนนะ อันนั้นมันก็จะทำงานหนักเกินให้มันได้พักบ้าง มันก็เหมือนคนเราอะนะ แต่ว่าไม่แนะนำให้ทำงานหนักทั้งวันทั้งคืนนะ เพราะมันจะร้อนเกินไป ให้มันได้พักบ้างนะครับ โอเค ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ แล้วอย่าลืมพลาดคลิปใหม่ๆ เอ๊ะ ไอสัตว์ไม่ใช่ดิ แล้วอย่าลืมนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย